ลุกด้วยถ่ายรอบอย่ามือปิดมือปิดจอ ไม่ดูกัน
เสือกล้าไหม ใช่ป่ะ หนังเรื่องนี้มันแสดงดีหมด
นอนแป๊บเดียวไม่ถึง
แป๊บเดียว10 นาทีตื่น
ดูเอาที่ไหน
มีโอกาส กลับมาบ้านเราบ่อย
กูเลี้ยงอ่ะ ทำอะไรไม่ได้
เออแถบบ้านนะทำอ้อยกันนะ10 ไร่อะได้เป็นแสน
10 ไร่แสน
แสนกว่า ขายไงแสนกว่าแล้ว ลงทุนแค่เท่าไหร่เอง
มันมีอยู่10 บาทมันจ่ายน้ำแข็งเอง
เออลองมาเลย
เดี๋ยว
จะตีไอ้ชาย
ถ่ายมีกูมั่งเจ๊ถ่ายมี
ตีปาก
เอาวะ ถ่ายดูนะลองไหมอ่ะ
ถ่ายน้องถ่ายน้อง
ถ่ายรอบถ่ายรอบ
ไม่รู้อ่ะว่าแย่เล่นเนี่ยมันยิ้มให้นั่นแหละ
เออ
เนี่ยมองเออเอ้ยเอ้ยไอ้แหวงเลยไหว
ไอ้แหวงไอ้ไหวนะ เออ
เฮ้ย
พระตัวนี้ยังร้องเลยแหวง
เอ้
ยับนะซาลาเปา
เอ้ย สามลูก หาย
งาน จีบ20 บาท
อะไรกัดขา
ก็เนี่ยบอกว่ามีแต่อะไรกัดไม่รู้เต็มเลย
โอ้อย่ากวนอย่ากวนอย่ากวนใจอย่ากวนใจไม่เอาไม่เอา
เอาแล้วเอ้ย ที่ตะ
อย่างดังบอกเอาหนังกระติกยิงไอ้จ้อยดิวะเอาหนังกระติกมาตั้งอันเนี่ยฮะ
มืดตึบเลย
ยิงไอ้จ้อยก่อนว่ะจ้อยเนี่ย
ตีปากต้องตี
ลอง
ปาก
เอามันยิ้มมันนะเออ
ปาก
มันยิ้มมันนะเออ
เดี๋ยวตังค์ทหาร
จ้อยจ้อยไอ้นี่ฟังไม่รู้เรื่องมันต้องทางภาคใต้เลยตุ้งเน่งตุ้งแกะตุ้งเน่ง หลับแน่